สวัสดีครับ
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
หลังจากทาง Capcom ได้ปล่อยตัว demo ของ Resident Evil โฟร์ Remake
It's a day I'll never forget.
ผมเลยได้ไปลองเล่นมาแล้ว รู้สึกได้ถึงความ เปลี่ยนแปลงในทางที่
The cop inside me died that day.
ดีขึ้นหลาย ๆอย่าง ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเราไป
That night, Raccoon City was wiped out.
ดูกันครับ เริ่มแรกเลยคือกราฟิก ในรีวิวนี้ผมได้ปรับกราฟิก Setting ไปที่ Max Setting และความละเอียดแบบ ทู เค ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากราฟิกนั้นสมจริงยิ่งขึ้น บรรยากาศดูน่ากลัววังเวง ให้ความรู้สึกเหมือนเกมสยองขวัญอย่างเต็มเปี่ยม การเคลื่อนที่ตัว leon ก็เปลี่ยนไป ในภาครีเมคนี้ Capcom พยายามทำให้สมจริง โดยท่วงท่าต่างๆ เช่นการเดิน การวิ่ง หรือการหมอบ leon จะค่อยๆ ขยับไม่ทำทันทีเหมือนภาคดั้งเดิม ทำให้เราต้องตัดสินใจดีๆ เพราะว่าอาจจะทำให้หลบการโจมตีไม่ได้ เพราะยังติดแอนิเมชันอยู่ กระเป๋าใส่ไอเทมก็ยังคงเหมือนเดิมในภาคนี้ ซึ่งเราสามารถจัดเรียงไอเทมบริหารช่องว่าง และผสมสมุนไพรเพื่อทำยารักษาได้ด้วย สิ่งที่ผมเห็นเพิ่มจากใน demo นี้คือ เราสามารถ craft สิ่งต่างๆ อย่างเช่นกระสุนได้ด้วย คีย์ลัดก็ใช้งานง่าย ทำให้เราสามารถหยิบอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น การต่อสู้ในภาคนี้ ใน demo เราจะได้ใช้อาวุธหลากหลาย ทั้งปืน shotgun ระเบิดมือ และระเบิดแสง แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำหรับผมที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ใน demo นี้คือ มีด มีดในภาคนี้ยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธสารพัดประโยชน์เช่นเคย นอกจากฟันสิ่งต่างๆ หรือใช้ปลิดชีพศัตรู เรายังสามารถใช้มีดเพื่อป้องกันตัวเอง เมื่อแฟนคลับเข้ามาลุมล้อมโอบกอดได้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น ในภาคนี้มีดยังสามารถใช้ปัดป้องอาวุธศัตรูได้อีกต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นพลั่ว ขวาน หรือแม้กระทั่ง เลื่อยไฟฟ้า สมกับเป็นหน่วยพิเศษจริงๆ แต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ มีดจะมีความทนทาน เมื่อเราใช้ action ของมีด ค่าความทนทานจะลดลงเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็จะพัง ซึ่งใน demo นี้เรายังไม่สามารถซ่อมมันได้ ทำให้ภาคนี้สามารถเพิ่มสไตล์การเล่นที่หลากหลายเข้ามาได้มากยิ่งขึ้น สำหรับศัตรูในภาคนี้ สิ่งที่เราต้องระวังคือ การกลายพันธุ์ ซึ่งเราต้องรีบซ้ำให้ตายไม่งั้นจะลำบาก เพราะพวกนี้จะไม่กระตุกให้เราเข้าไปเตะได้ ศัตรูในภาคนี้ยังสามารถวิ่งอ้อมเพื่อไปล้อมเราได้ แถมยังจับเราไว้เพื่อให้ศัตรูทำร้ายเราได้อีก ส่วนเลื่อยไฟฟ้าหรือด็อกเตอร์ซาวาดอร์ที่หลายคนกลัวก็จะได้เห็นใน demo ด้วย ถึงแม้การโจมตีใส่เราจะยังทีเดียวตายเหมือนเดิม แต่ภาคนี้เรายังสามารถปัดป้องได้ เพียงแต่ว่าจะทำให้มีดเราพังทันที โดยสรุปแล้ว Capcom ถือว่าทำรีเมคภาคนี้ได้ดีทีเดียว ยังคงความเป็นแอคชั่นบวกสยองขวัญ พร้อมกับกราฟิกแบบยุคสมัยใหม่ ทำให้แฟนๆที่รอมานานน่าจะถูกใจ สำหรับผมที่เล่นภาคนี้มานานกว่าภาคอื่นๆ เพราะชื่นชอบแอคชั่นและ gameplay ของมัน ก็พอใจกับ demo นี้ และตั้งตารอตัวเกมที่จะมาถึงไม่ไหวแล้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดถูกใจ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องได้ และยังเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเล่นโหมด Mad Chainsaw ให้ผ่านก่อน ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Todopoderoso.
Where's everyone going? Bingo?